สวัสดีค่ะ เกมเมอร์ชาว Point Blank ทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับรำปางกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ปรางก็มีปืนซีรีส์ใหม่ล่าสุดมารีวิวให้ชมกันอีกแล้ว กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า จี อาร์ เอส สอง หรือ Garena Red Series สอง นั่นเอง ซึ่งในอาทิตย์นี้ออกมาวางขายด้วยกันทั้งหมด สาม อย่าง ได้แก่ AUG A สาม Kriss Super V แล้วก็ Bone Knife ค่ะ แล้ววันนี้รำปางก็จะมารับหน้าที่รีวิว AUG A สาม จี อาร์ เอส สอง ให้เพื่อนๆดูกัน คือปืนตัวนี้นี่ ปรางเห็นปุ๊บแล้วก็ปิ๊งปั๊บเลยค่ะ ลายนี่สวยบาดใจมากๆ พอลงคลังแสงเท่านั้นแหละ ปรางก็จัดมาเลยสองเดือน และด้านเสียดายเสียดายไม่อยากจะเปิด เลยยืม ไอ ดี เจ แอร์ สวยหมาเงิบมารีวิวให้ชมกันค่ะ ซึ่งเขาว่ากันว่าปืนตัวนี้เนี่ยโบ๊ะหัวง่ายกว่าปืน อาร์ เอ สาม สี่สิบห้า นัด ที่มีวางขายทั่วไปด้วยนะ อย่างนี้เนี่ยเราต้องไปพิสูจน์กันหน่อยแล้ว ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูค่า status ของปืนกันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่า status ของปืน AUG A สาม GRS สอง ก็เหมือนกับ AUG A สาม แบบ สี่สิบห้า นัด ที่เคยวางขายทั่วไปทุกประการเลย ส่วนกระสุนเนี่ยเยอะสะใจมากๆ ตัวปืนมีสีแดงและด้ามจับสีขาวค่ะ ส่วนการยิงก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้ายิงแบบไม่คุมปืน ปืนก็จะดีดขึ้นแล้วส่ายซ้ายขวา แต่ถ้าคุมปืนด้วยการกดเมาส์ลง ปืนจะส่ายซ้ายขวาเป็นเส้นตรงค่ะ เดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูดีกว่า เทคนิคการยิงง่ายๆนะคะ ให้ยิงเป็นชุด ชุดละ ห้าถึงเจ็ด นัด เวลายิงให้ยิงแบบคลิกย้ำๆแล้วกดเมาส์ลงเล็กน้อย เทคนิคนี้เรียกว่าการคุมปืนค่ะ ซึ่งความรู้สึก ถ้าเทียบกับ AUG A สาม แบบ สี่สิบห้า นัดที่เคยมีขาย เราว่าตัวนี้เนี่ยจะโบ๊ะหัวได้ง่ายกว่าเล็กน้อยค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับ AUG A สาม Champion เลยค่ะ ที่กระสุนเนี่ยจะออกตรงมากๆ เรียกได้ว่ายิงหนึ่งชุดตายหนึ่งศพเลยทีเดียว สำหรับวันนี้รำปางก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากติดตามผลงานสาวๆทีม Estelle Alien Lady Vodka กันด้วยนะ จากคลิปที่แล้วที่รีวิว AUG A สาม Couple Breaker ไปเนี่ย กระแสตอบรับดีเกินคาดจริงๆค่ะ ไม่คิดว่าจะมียอดวิวเกินพันเลย ซึ่งต้องขอขอบคุณพี่ปืนหรือ จี เอ็ม Sun Geek ที่ช่วยโฆษณาให้คลิปปางขายได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนี่กดหาตาม Facebook Fanpage Estelle Alien Lady Vodka ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
You, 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 you like the real sh- I, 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 I like the real sh- Me and my crew can only bust with the real sh- We, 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 we like the real sh- You, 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 you like the real sh- All my hits.